คืนสาป
บ้านป้าวิไล ช่วงที่ผม ได้ไปทำงานที่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ผมได้ไปพักอยู่กับป้าวิไล งานที่ผมทำ เป็นงานเกี่ยวกับการให้บริการ สวัสดีครับ ผมชื่อวีรศักดิ์ ทำงานเป็นพนักงานต้อนรับของโรงแรมแห่งหนึ่ง ในอำเภอหัวหิน ก่อนที่ผมจะไปอยู่ที่นั่น ผมเคยทำงานอยู่ที่โรงแรมสี่ดาว แถวถนนสีลม จนได้ย้ายไปอยู่ที่หัวหิน ผม ได้ไปพักอยู่กับป้าคนหนึ่ง ชื่อว่าวิไล จากการแนะนำของเพื่อนรุ่นน้อง ที่ทำงานอยู่แถวสุขุมวิท ป้าวิไล แกเป็นคนพื้นที่ และแก ก็เป็นคนมีฐานะคนหนึ่ง ที่บ้านของแก ปลูกติดอยู่ใกล้เขาหินเหล็กไฟ มีบ้าน ที่แกปลูกอยู่จำนวนห้าหลัง ซึ่งอยู่ในพื้นที่บริเวณเดียวกัน ลักษณะของบ้าน เป็นทรงโบราณ ยกใต้ถุนสูง แกแบ่งให้คนเช่า ผู้ที่มาเช่า ส่วนใหญ่ มีทั้งคนไทย และชาวต่างประเทศ บริเวณในบ้าน สามารถจอดรถได้ มีทั้งห้องแอร์และพัดลม วันแรก ที่ผมย้ายเข้ามาอยู่ ผมก็ได้รู้จักเพื่อนบ้านคนหนึ่ง เธอชื่อสมศรี มีสามีเป็นชาวอังกฤษ เธอเป็นเจ้าของบาร์แห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่แถวซอยบ่อนไก่ อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่ผม กำลังกินข้าว ตรงใต้ถุนบ้าน ผมได้เหลือบไปเห็นเหมือนคุณยาย อายุประมาณเจ็ดสิบปี กำลังเดินอยู่บริเวณสวนหย่อม ห่างจากบ้านผมไปไม่ไกล สักพัก แกได้เดินหาย ไปยังทางบ้านหลังสุดท้าย ซึ่งเป็นบ้านของป้าวิไล ผมคิดว่า คงเป็นแม่ หรืออาจจะเป็นญาติห่างๆ ของคุณป้า จนผมเก็บกวาด และทำธุระส่วนตัว แล้วขึ้นนอน เพราะพรุ่งนี้ ผมต้องเดินทางไปทำงานแต่เช้า จนเวลาผ่านไปได้ห้าเดือน ก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น ในบริเวณบ้านที่ผมอาศัยอยู่ จู่ๆผมได้กลิ่นธูปเทียน ลอยโชยเข้ามาในห้อง เวลานั้น ผมกำลังนอนดูทีวีอยู่บนบ้าน ผมไม่ได้คิดอะไร จนผมม้อยหลับไป ผมมาสะดุ้งตื่นอีกที เหมือนมีคน กำลังเดินขึ้นบันไดมาจากชั้นล่าง และมาอยู่ตรงหน้าห้องผม ผมพยายามเงี่ยหูฟัง แต่แปลก ที่ว่า มันกลับกลายเป็นเสียงเหมือนมีคนคุยกัน อยู่ที่หน้าห้องของผม พวกเขา ได้พูดออกมาว่า บ้านหลังนี้ ถูกสร้างมานาน และก็อาศัยอยู่ที่นี่ เออ ข้ารู้ เดี๋ยวลงไปคุยกันข้างล่าง สักพัก มีเสียงเหมือนมีคนเดินลงบันไดไป ผมมองดูนาฬิกา มันเป็นเวลาตีสอง จึงรีบลุกจากเตียง เดินไปเปิดไฟ และเปิดประตูออกไปดู พอผมเหลียวมองดูลงไปข้างล่าง ผมก็ได้เห็น คนแก่ชายหญิงสองคน แต่งตัวเหมือนชาวเล กำลังเดินไปยังข้างบ้าน ซึ่งบริเวณนั้นเป็นป่าละเมาะ และค่อนข้างจะมืดมาก ทั้งสองคน ได้เดินหายเข้าไป ผมเริ่มมีความรู้สึกแปลกๆ ในใจ คิดว่าคงเป็นชาวบ้าน ที่อาศัยอยู่แถวนั้น แต่ทำไม ต้องเดินขึ้นมาบนบ้าน ที่ผมอาศัยอยู่ด้วย เช้าวันต่อมา หลังจากทำธุระส่วนตัว ผมก็เตรียมตัวที่จะไปทำงาน ผมได้มองไปที่บริเวณข้างบ้าน ผมต้องตะลึง ที่ตรงนั้น ที่ผมเห็นเมื่อคืน มีต้นไม้ขนาดใหญ่ เข้าใจว่า คงเป็นต้นจามจุรี ที่ปลูกมานาน ลำต้น และกิ่ง ได้แผ่ปกคลุมไปทั่วบริเวณ ทำให้รู้สึกอึมครึม และวังเวง ยังไงชอบกล วันนั้น หลังจากผมเลิกงาน ผมได้นำเอาอาหาร ที่ทางโรงแรมได้จัดให้พนักงาน นำมากินที่บ้าน พอตกดึก ผมนอนฝันไปว่า มีคนแก่สองคน เป็นชายและหญิง เดินเข้ามาคุยกับผม ที่โต๊ะข้างล่าง คนทั้งสอง ได้พูดว่า ฉันสองคน อยู่แถวนี้มานานแล้ว พ่อหนุ่ม ทำบุญให้พวกฉันบ้างนะ ในความฝัน ผมได้รับปากกับทั้งสองคน กระทั่งวันต่อมา ผม ได้ขี่รถขึ้นไปที่วัดเขาต้นเกต ทำบุญถวายสังฆทาน และอธิษฐาน ถึงบุคคลทั้งสอง ที่ผมได้ฝันเห็น ผม ได้เล่าเรื่องให้หลวงพ่อฟัง กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หลวงพ่อ เลยเล่าว่า โยม แถวนั้น เคยเป็นหมู่บ้านมาก่อน จากนั้นเป็นต้นมา ทุกวันพระ ผมจะขึ้นไปทำบุญที่วัดเป็นประจำ พอถึงช่วงเทศกาล ผมก็จะชวนเพื่อนๆที่โรงแรม ไปทำบุญกันที่นั่น คนเราเกิดมาเมื่อตายไป สมบัติทั้งหลายก็เอาไปไม่ได้ และนี่ก็คือ บ้านป้าวิไล กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อชมคลิปใหม่ๆของเรา
คืนสาป